สวัสดีสมาชิกยุกงทุกท่านนะครับผมก็มาพบกับคลิปนี้ ก็เป็นคลิปของวันศุกร์ที่ 22 ตอนนี้เวลา 6:17 น.นะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะก็เพิ่งเลิกงานมาก็ได้ จับดูว่า มีฟุตบอลคู่ไหนจะเป็นคู่ที่น่าสนใจบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่าก่อนนะครับ <laughs> เอาเป็นลีกสำคัญ ก็แล้วกัน มันไม่ขึ้นให้ เป็นลีกสำคัญ ครับผมแต่นี้เป็นลีกสำคัญแล้วนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผม <coughs> เอาสัก สามคู่ก็พอนะครับผม ครับผม ก็คู่แรกเลยนะครับผมเป็นรอบตี 1:30นะครับผมเป็นลีกออสเตรเลียบุนเดสลีกานะครับระหว่าง LASK ลินนะครับเจอกับ ออสเตรียเวียนนา ก็ LASK ลินนะครับเฝ้าบ้านกับความเป็นต่ออยู่ที่1ลูกมองจากค่า 1x2 แล้วก็ อยู่ในเรทนะครับอยู่ในเรทเปรียบเทียบชื่อชั้นฟอร์มทีมแล้วก็ คนละขั้วกันเลยนะครับลินก็กำลังร้อนแรงนะครับผมก็ส่วนออสเตรเลียก็ยังสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นเลยนะครับผม ก็มองไปที่ LASK ลินนะครับที่ชนะราคาต่อที่1ลูกนะครับ นะ มาดูคู่ที่2นะครับรอบตี 2เป็นฝรั่งเศสดิวิชั่น2นะครับ ระหว่างแบดเจอกับเกิร์นอฟนะครับแบดเฝ้าบ้านกับความไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ ก็มองจากค่า 1x2 แล้วก็เรียงตัวสวยงามเลยนะครับนะ ก็เปอร์เซ็นต์ของแบดดีมากเลยนะครับเพราะเป็นค่า1อยู่ที่ค่าทีมต่ออยู่ที่ 1.8 นะครับ กำลังจะเขี่ยลงต่ำก็ถือว่าโอกาสของแบดชนะมีสูงครับ ผมก็มองไปที่แบดที่ชนะราคาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผม ก็ผมขอสำรวจก่อนนะครับ คู่สุดท้ายเห็นจะเป็น รอบที่ 45 นาทีนะครับเพื่อเป็น ลีกซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับระหว่างทอนเดล่าเจอกับปอร์โต้นะครับ ปอร์โต้ไปเยือนนะก็กำความไปต่ออยู่ที่1ลูกผมจะค่า 1x2 แล้วก็ ค่า x อาจจะไม่พอนะครับอาจจะไม่พอก็เลย ก็คือเกมอาจจะแบบไม่หวือหวามากนะครับแต่ผมเชื่อว่าปอร์โต้ชนะเกิน1ลูก นะครับผมก็มองไปที่ปอร์โต้นะครับที่ชนะราคาต่อที่1ลูกนะครับผม ทั้งหมด3คู่ คำถามประจำวันชอบตัวไหนมากที่สุดเห็นจะเป็น ทางด้านแบดนะครับ ทางด้านแบดนะครับที่ชนะราคาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผม ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการหาฟุตบอลที่น่าสนใจในครั้งหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ